รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ inforlife ที วี กับผมกาก้านวินยาศรีก็มาพบมาเจอกันทุกอาทิตย์ครับทาง พี เอส ไอ สาระดี เก้าสิบเก้า ของเรานั่นเอง มากันครั้งนี้ผมอยากจะบอกว่าท่านผู้ชมทั้งหมดนะครับ ทุกท่านเลยต้องระมัดระวังตัวนิดนึงกับช่วงโควิดครั้งนี้โควิด สิบเก้า นั้นกลับมาครั้งนี้รุนแรงกว่าทุกครั้งก็เว้นระยะห่างกันนิดนึงซึ่ง คิดซะว่าทุกท่านนั้นต้องระวังตัวของท่านของแต่ละท่านเองส่วนผมจะไปไหนมาไหนผมระวังตัวยังไงรู้ไหมครับผมต้องคิดว่าตัวผมนั้นติดโควิด เพราะว่าเราจะได้เว้นระยะห่างจากท่านอื่นๆเขาจะได้ปลอดภัย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดของผมเอง ก็ เรื่องโควิดก็ผ่านไปเราไปชมกันกับบุรีรัมย์ คำว่าบุรีรัมย์เกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตทั้งนั้นที่เราไปเยือนที่นั่นไม่ว่าจะเป็นการแข่งรถเป็นการแข่งบอลเป็นการแข่งมาราธอนครั้งนี้ของจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นการแข่งมาราธอนครั้งนี้ของจังหวัดบุรีรัมย์เป็นการวิ่งแข่งมาราธอน ระยะทางที่ไกลที่สุด ที่ทุกท่านนักวิ่งไปวิ่งกันครั้งนี้คือระยะทาง สี่สิบสอง กิโลส่วนผมจะไปวิ่งระยะทางกี่กิโลนั้น เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปชมกันครับว่านวินยาศรีกาก้านั้นเขาไปวิ่งหรือเขาไปเดินระยะทางเท่าไหร่เดี๋ยวไปชมกันเลยครับกับมาราธอนบุรีรัมย์จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกที่ในโลกเดี๋ยวไปเลยครับ
เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึง เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใครนะ
เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ปล่อยกู้ไม่ได้ดูข่าวกันหรือไงแบงค์เขาปิดล็อกสินเชื่อไม่มีที่ไหนเขาให้กู้แล้ว
มี
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ให้วงเงินใหญ่ไหม
ใหญ่
หมกเม็ดปะ
ไม่มีหมกเม็ด
ไม่มีเวลาไป
ไม่เป็นไรเตรียมเอกสารให้พร้อมเราไปหาถึงที่ อนุมัติไว รับเงินทันทีต่อไปนี้ถ้าต้องใช้เงินให้นึกถึงใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
เพราะอะไร
วงเงินใหญ่
มาหาถึงที่ไม่มีหมกเม็ด
ทุกวิกฤตเราจะอยู่เคียงข้าง เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงินให้นึกถึงกันนะ เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ช่วง ฮอตนิว
ท่านผู้ชมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่วงสปอร์ตไลน์ของเรา วันนี้ผมมาอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่จังหวัดบุรีรัมย์ ครั้งนี้เราไม่ได้มาเพื่อแข่งรถ เขาจัดกิจกรรมแข่งขันวิ่งมาราธอนของจังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปติดตามการแข่งขันวิ่งมาราธอนครั้งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับ วันนี้ก็ เป็น ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ อีกครั้งหนึ่งของการกีฬา ที่จัดการแข่งขันในประเทศไทยนะครับก็คือการจัดการแข่งขันมาราธอน ของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่ง ทุกปีเราก็จะวิ่งกันในช่วงของตอนเช้านะครับแต่ปีนี้ก็จากสภาวะของเรื่องของโควิดเราได้เลื่อนการจัดการแข่งขันมาจนถึงเดือนมีนาคมปีนี้ซึ่งเราก็ได้มีการจัดในเวลาค่ำคืนนะครับซึ่งการจัดเวลาค่ำคืนของจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่ วงการ วิ่งมาราธอนนี้จะต้องนำไปดูแล้วก็นำไปเพื่อทำการตัดสินใจว่าเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยแทนที่เราจะปล่อยตัวนักกีฬาในช่วงของตีสามตีสี่เรามาปล่อยในช่วงของกลางคืนซึ่งความสำเร็จในการจัดการแข่งขันที่บุรีรัมย์ในคราวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าความสำเร็จเกิดขึ้นจากคนบุรีรัมย์ทุกคนประชาชน บุรีรัมย์ให้การ ร่วมมือให้การตอบสนองแล้วก็ เป็นกำลังในการเชียร์ให้นักวิ่งเนี่ยมีกำลังใจในการวิ่ง มาราธอนในปีนี้ซึ่งการที่การจัดการแข่งขันมาราธอนในปีนี้ของเราก็ไม่ได้มีนักวิ่งจากชาวต่างประเทศที่มาจากต่างประเทศเลยนะมีก็เฉพาะชาวต่างประเทศที่พำนักอยู่ในประเทศไทยก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า ระบาดซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับในวิ่งมาราธอนระยะ สี่สิบสอง กิโลเนี่ย คนที่ได้แชมป์ก็เป็นชาวรัสเซียแต่คนที่ ได้ที่สองของคนไทยซึ่งเป็นทีมชาติไทยอยู่นะครับต้องขอขอบคุณ เจ้าบ้าน ซึ่งเป็นคนบุรีรัมย์ก็คือท่านเนวินชิดชอบที่มีการจัดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้และที่ต้องขอบคุณมากที่สุดก็คือ ทุกภาคส่วนในจังหวัดบุรีรัมย์ให้การร่วมแรงร่วมใจและที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องชาวบุรีรัมย์ให้การ ตอบสนองและก็ให้ให้การเชียร์นักวิ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกมิติใหม่ของการจัดการแข่งขันวิ่งมาราธอนของบุรีรัมย์และครั้งนี้ก็เป็นการรักษา Silver Level ซึ่งปีหน้านะหากว่ามีนักวิ่งจากชาวต่างประเทศเข้ามาเหมือนในอดีตนะครับหลังจากโควิดไปแล้วเนี่ยก็บุรีรัมย์ก็มั่นใจว่าเราน่าจะเป็น Gold Level ครับ
แล้วตอนนี้ผมก็เดินมาอยู่ที่บูธยามาฮ่ายามาฮ่าก็มี มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับงานวิ่งมาราธอนด้วย เดี๋ยวยามาฮ่าเขาจะมี เกมให้เล่นด้วย ท่านใดที่เดินผ่านมาก็มาเล่นที่เกมที่บูธยามาฮ่าได้มาร่วมสนุกกันได้ครับเขาบอกว่าเกมอ่าเกมล้อหมุนไม่รู้ว่าจะหมุนไปไหนตอนนี้มีของรางวัลแจกเดี๋ยวต้องไปดูกันครับ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and try. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ช่วง inforlife
และแล้วเราก็มาถึงในซอยร้านสเต็กแล้วนั้น เอ๊ะ พี่ชักจะหิวแล้วสิ อยากกินเร็วๆอ่ะ ไปเออมันเข้าซอย อ๋อ มันมีป้ายบอกทางตลอดทางเลยนี่ อย่างเงี้ยคนที่จะมาเนี่ย ไม่น่าจะมายาก เพราะว่ามันมีป้ายบอกทางตลอด
สวัสดีครับพี่ปิ๊ก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก
วันนี้ผมจะมา
สวัสดีครับ
ถามพี่นิดนึงว่าเกี่ยวกับสเต็กของที่ร้านที่พี่เปิดอะชื่อร้านอะไรครับพี่
อือฮึ ของเราก็คือชื่อ Paradise Steakhouse
Paradise Steak House นะครับผมเปิดประมาณสักกี่ปีแล้วพี่
ครับผม ได้เก้าเดือนแล้วครับ
เก้าเดือน
เก้าเดือนโอ้เพิ่งเร็วๆนี้เองนะครับผม
เพิ่งได้ เก้าเดือน ต้องบอกว่าของเราเนี่ยเปิดเพราะว่าโควิด
อ่าฮะ
ฮะ สวนกระแส
ใช่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อาชีพของผมอะนะครับ
อ่า
อาชีพของเราก็คือทำบริษัททัวร์
อ๋
นะครับ แล้วทัวร์ของ
อ๋อ
อ
เราคือเอาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
พอเวลาเจอโควิดเนี่ย ระหว่างประเทศเครื่องบินบินไม่ได้
ใช่ครับ
อา ๆใช่ค่ะ
ลูกค้าก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
รายได้จากการทำทัวร์คือเป็น ศูนย์
ใช่ครับ
ศูนย์บาทเลยครับ
ศูนย์จริงๆครับ
ครับแล้วก็ในครัวหรือว่าพนักงานเสิร์ฟ หรือรับออร์เดอร์เนี่ย จากบริษัททัวร์เรา
อ๋อ
พนักงานของเรา เพราะว่าทุกคนยังอยู่กับเราครบหมดนะครับ แล้วก็เราไม่มีรายได้ ถ้าปล่อยเขาออกไปเนี่ย เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีก เพราะนั่นคือแบบพวกเรามาสู้กันไหม
อืม
ก็เลยมาทำร้านสเต็กกัน
อ๋อ
ครับ
อืม
ที่ที่ผมจะผ่านวิ่งนั่งรถผ่านทุกวันนี้คือป้ายที่ขึ้นว่าจะเปิดจะเปิดก็คือตัวร้าน Paradise Steak House ตัวตัวนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อืม
นี่คือผมประทับใจมากกับเกี่ยวกับเมนูนี้ครับพี่
ครับ
มันที่มันเป็นเซตเนี่ยครับ
ครับ
มันราคาถูกมากเลยอะค่ะ
มันราคาค่อนข้าง
คือแบบ
ถูกใช่ไหมครับ
มีเงินห้าร้อย กินได้แบบ
ทั้งครอบครัว
เหลือเงินด้วยอะ
มันมีกี่เซตอะครับพี่
ของเราจะมี เอถึง เอฟ
ครับ
เอ บี ซี ดี อี เอฟ หก หกถึงเจ็ดเซต
หกชุด ผมเจ็ดเซต
หกชุดน่าจะเป็น หก ชุด ชุดต่ำสุดก็
อันนี้น่าจะเป็นชุดชุดบีมั้งที่ผมสั่งมา
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ชุด บีก็
ชุดรอง
ใช่ ที่ สามห้าเก้า มั้ง ถ้าจำไม่ผิด
สามห้าเก้าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเพราะว่าผมเลือกว่าบางคนเนี่ยไม่ทานเนื้อ แล้วก็มีปลาแซลมอนให้
ครับ
มีปลาดอลลี่สเต็กไก่
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นสลัดกุ้งนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ทานเนื้อ ส่วนคอเนื้อเลยเนี่ย ก็ต้องเซต E หรือเซต C เพราะว่ามีทั้ง T-bone มีทั้ง Rib Eye นะครับ
เซตเอนี่คือราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท
ห้าห้าเก้า
อืม
ห้าห้าเก้า อาหารเยอะมากครับ
เดี๋ยวนะ
ก็คือเนื้อใช่ไหมคะ จะเป็นชุด
ทั่วๆไปทั่วๆ
มีเนื้อ
เนื้อ
ไป ribeye นี่สามร้อยแล้วนะพี่
ใช่ครับ แต่ของเราเนี่ยคือ <chuckles>
ว้าว
มาก
เราไม่รู้ว่าองค์ประกอบที่ทำให้ร้านเราอยู่ได้อะ คือตรงไหน
อือฮึ
เราไม่กล้า ไม่กล้าตัดตัวอื่นลดลง หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
อย่างเช่น อย่าง Welcome Drink เนี่ยครับ
อือฮึ
เรา เป็นว่าเราอะเดินทางไปต่างประเทศบ่อย
ครับ
เวลาผมไปโรงแรมเนี่ย เราเข้าไปร้อน ๆ อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
เขาจะมีเครื่องดื่มต้อนรับให้เรา
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็พนักงานเรา ก็คือหลานสะใภ้นั่นแหละเขาก็เรียนด้านโภชนาการมาเขาบอ
ครับ
อืม
กว่าเวลาที่ทานน้ำ อ่า พันช์เนี่ย
ครับ
มันจะเปิดลิ้นเรา ให้เราอยากสัมผัสรสชาติอาหารมากขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็จะทานอาหารได้อร่อยขึ้น
อ๋อ
อื
อืม
ม
จากเมื่อกี้ที่ผมเปิดรายการไปว่าคือมันเป็นการเรียกน้ำย่อย
เพิ่งรู้เคล็ด
ถูกต้องครับ
เพิ่งรู้เนาะว่าเคล็ดลับเขาอยู่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้แสดงว่าผมก็เมื่อกี้เข้าใจถูกนะเนี่ย
ตรงนี้ เอ อเพิ่งรู้ว่าเขามี
<chuckles>
อ้อ
เคล็ดลับนะคะ
อือฮึ
เมื่อกี้เรามั่วไปนะแต่ถูก
<chuckles> ใช่ ผมก็รู้
แต่ผม
เพิ่งรู้นี่แหละ
แต่ผมประทับใจเซตอาหารมากอ่ะอยากให้น้องเอได้ดูได้ได้ดูกับที่เมนูของเขาอะแต่ละเซตอะผมมองว่าโอ้โห
ค่ะ
ถึงเซต G อา เซต G ร้อยเก้าสิบเก้า
คือประทับใจจริงๆด้วยเมนูอาหารแล้วก็จัดมาคือ
อือ จะสังเกตว่า
กับของจริง
ภาชนะ
เป็น
มันจะเราจะไม่เหมือนใคร
ไม้หมด
เพราะว่า
ใช่
ค่ะ
ถ้าเอากันตามความเป็นจริงเลยนะครับ ภาชนะเนี่ยแพงกว่าเนื้อ แพงกว่าไก่พวกนี้อีก
อืมใช่
อือฮึ
เพราะมันเป็นไม้
เป็น ใช่ แต่เราก็คิดของเราว่า เราอยากทำแบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นร้านทั่ว
อือฮึ
ๆ ไปเนี่ย มาแล้วอะไรมันเดิม ๆ อะ ลูกค้าก็ไม่จ
อืม
อือฮึ
ำ แต่อย่างงี้คือว่า เฮ้ย มาแล้ว เออ มันต่างนะ แล้วก็แสดงถึงความตั้งใจของเราอะครับว่า เราอยากให้สิ่งที่ดีกับลูกค้า
อันเนี้ยผมจำมากเลยพี่
อืม
ครับ อ๋อ
<chuckles> ใช่
ผมจำมากเลย
คือมันน่าเล่นมากเลย ถ้าเด็กมานี่น่ากดมากเลยค่ะ
อ๋อ
คือไฮโซอะ
คือผมมีปัญหากับการที่เวลาสั่งอาหารมากเวลาไปเนี่ย
ค่ะ
ยกน้องครับน้องครับคือไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นมือเราเลย
ครับ อือฮึ
จนเรานั่งตั้งนานแล้วทำไมไม่มารับรับออเดอร์เราสักทีหนึ่ง
ครับ
ในเมื่อเราเลือกออเดอร์ตั้งนานแล้ว
อือฮึ
แต่ที่นี่ครับน้องเอ้กดกระดิ่ง
กดเรียก
กริ๊งกรอง แวบเดียวมาเลยครับ
อะฮะ
แวบเดียวไม่ว่าในการสั่งอาหารของเขาเมื่อกี้สังเกตแอบเห็นเขาใช้สมาร์ทโฟน
มันใช้
ใช่ครับ
ใช่
ในการสั่งที่มันจะ
สั่งผ่านมือถือ
ออเดอร์จะเข้าไปถึงนู่นเลยในครัวเลย บอกไอ้ยะ
อือฮึ เพราะว่าเรา
สุดยอดเลย
เราทำทัวร์รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรอย่างบางทีที่
ค่ะ
ที่เซตตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
จริง ๆ แล้วความตั้งใจของน้องอะที่ไปยืนรอข้าง ๆ เนี่ย
ครับ
คืออยากจะบริการลูกค้าว่า เฮ้ย ลูกค้ายกมือปุ๊บ ถึงตัวทันที
ครับ
อืม
แต่เราคิดเองว่า เฮ้ย มันเป็นการกดดันลูกค้าไหมอะ
อะฮะอะฮะ
มายืนดูนะ ยื่นเมนูเสร็จปุ๊บ เฮ้ย เรายังไม่ได้ ไม่ทันคิดเลยอะ
ยังไม่ได้ถึงใช่
ๆใชๆ
มายืน่กดดันเราแล้ว เงี้ย
ๆใช่
แล้วบางทีนั่งมองแล้ว เฮ้ย เราต้องรีบลุกไหม
อะฮะ
ใช่ไหมครับ ก็คิดว่า เฮ้ย สั่งพวกนี้มาดีกว่า เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ครับ
นะครับว่า ให้เมนูลูกค้าไป เขาได้มีเวลาคุยกันในครอบครัว
อืม
ตัดสินใจว่าจะเลือกแบบไหน นะครับแล้วค่อยกดเรียกเรา
อืม
แล้วการเดินทางมาอะค่ะ มายังไงเอ่ย ช่วยบอกนิดหนึ่ง แล้วก็ช่องทางการติดต่อ ถ้าสมมุติว่าคนอยากมาแล้วจอง ต้องจองโต๊ะก่อนไหม หรือยังไงคะ?
อ๋อโอเค ของเราก็ถ้าสมมุติว่า ถ้าเรามาจาก ขึ้นทางด่วนมาแล้วกัน
ครับ
ขึ้นทางด่วนจากพระราม เก้า จากไหนก็แล้วแต่ มาลงตรงเส้น เส้น อ่า งามวงศ์วานก็ได้นะครับ
โอเค
เราวิ่งตรงผ่านเซ็นทรัลเวสต์เกตมานะครับ
ครับ
ถ้าเกิดมาเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นทางด่วนมาเซ็นทรัลเวสต์เกตจะอยู่ขวามือ
ครับ
แล้วขับเลยเซ็นทรัลเวสต์เกตมานะครับ แล้วจะมีป้ายบอกทางว่าไทรน้อยให้เบี่ยงซ้าย
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เบี่ยงซ้ายออกมาเลย เบี่ยงซ้ายออกมาเสร็จปุ๊บก็เข้าเส้นถนนบ้านกล้วยไทรน้อย
อา
เข้าหน้าจากปากซอยประมาณ เจ็ด กิโลเมตร
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ พอขับตามทางไม่ต้องสนใจ ทางมาไหนเราขับไปทางนั้น แล้วสังเกตขวามือจะมีเป็น เป็นโดมสุเหร่าอะครับ
ครับ
แต่จะมีป้ายบอกเวลาใกล้ถึงว่าร้านสเต็กอีก สองร้อย เมตร อีก ร้อย เมตรจะถึงเนี่ยครับ
ครับ
เข้าซอยมาก็จะมีป้ายบอกจนกระทั่งมาถึงตรงที่จอดรถเลย
อื
นะครับ
ชื่อขอชื่อร้านหนึ่งครับชัดๆอีกทีครับผม
ม
ชื่อร้านของเราคือ Paradise Steakhouse นะครับ แล้วก็ เอ่อ เพจของเราก็คือ Paradise Steakhouse ตรงตัวเลย
อืม
ครับ
นะครับ เพจของเราก็พนักงานที่ออฟฟิศแหละช่วยกันทำ
อ๋อ
นะครับ เราไม่ได้จ้างใคร
ก็คือเพจเฟซบุ๊กนี่คือ Paradise Steakhouse เลย
ใช่ครับ
ครับผม
ตรง ๆ เลยครับ
แทนแท ในสูตรอาหารเราก็ครบแล้วครับเซตบี
โอ้โฮ <chuckles> พี่จุ้ยมันอะไรบ้างเนี่ย ทำไมแบบ
อันนี้จะเป็นสเต็กปลาแซลมอน
น่ากินมาก
อันนี้จะเป็นสเต็กไก่ อันนี้จะเป็นสเต็กปลาดอลลี่ อันนี้จะเป็นสลัดกุ้งทอด แต่กาแฟเย็นเนี่ยเราสั่งเพิ่มต่างหาก อันนี้มันนี่ส่วนตัว ในเซตราคาเนี่ยคือสามเก้าเก้า
ชอบอันเนี้ย เหมาะสำหรับคนลดความอ้วนหรือเปล่าอ่ะ
ได้นะ ได้นะ
แต่ แต่
คือด้วยราคาแล้วอ่ะมัน
ขออนุญาตใช้มือนะแต่กุ้งอะตัวชิ้นเบ้อเร่อเลย
มันมันถูกกับเงินในกระเป๋าอ่ะ
เดี๋ยวนะทั้งหมดเนี้ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะที่ถ้าไม่รวมกาแฟ
อันนี้ก็คือเรารวมอยู่ในเซตนี้ก็คือ
อ่า
สามเก้าเก้า
เซตเนี้ยนะ
ใช่ครับ
สี่อย่างรวมน้ำ
มาสี่คนคนละร้อยครับ
อู้ ถือว่าถูกมากเลยนะ
บรรยากาศ ริมคลอง
เออเดี๋ยวต้องไปดูบรรยากาศกันเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง เดี๋ยวแต่ตอนเนี้ยพี่จุ้ยหิวอ่ะกินก่อนได้ปะ
เอาเลยไหม
ลุยเลยแล้วกันเนาะ
เอาเลยลุยเลยช้อนช้อนช้อนเดี๋ยวเราหาช้อนก่อนช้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 อนอยู่ไหนช้อนอยู่ไหน
อ่า กดสิ
โชคดีนักใช่ไหม นี่เลย ฮะ ไม่มีโชค ทำไมยังรอดได้ วาย เอส เอส โชคดี ไม่ต้องพึ่งโชค
ช่วง เทสคาร์
ครับแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่วง Test Car กับ inforlife TV กาก้านวินยาศรีวันนี้ผมก็พาท่านมาอยู่ที่ New Nissan Navara ใหม่ สองพันยี่สิบ เรียกว่า สองพันยี่สิบ ปลายปีที่จะเปิดตัวในงานข้างหน้านี้นะครับ กับ New Nissan ใหม่นั้นเขาเรียกได้ว่า ให้มาหรูหราแล้วก็โหดร้ายเลยทีเดียวกับความหรูความดุของเขา นิสสันนาวาร่าใหม่ตัวนี้ผมจะอยู่กับ รุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นพิเศษ รุ่นพิเศษนั้นก็จะมีความแตกต่างจากรุ่นธรรมดา ขึ้นมา เราต้องมาดูที่จุดเด่นหน้ากระจังครับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นั้นจะเป็นโลโก้นิสสันสีแดงที่เรียกได้ว่าแดงดำเป็นสไตล์ของนิสสันอยู่แล้ว หน้ากระจังที่ให้มารับลมแล้วก็ช่องลมนั้นเขาจะแบ่งเป็นสามชั้น ให้เราดูว่ามีมิติมากขึ้น บนฝากระโปรงหน้าก็จะมี โลโก้นาวาร่าเป็นสีเทาดำอ่าอันนี้ก็จะโดดเด่นแล้วก็ดุดันมากขึ้นสำหรับ New Navara ใหม่ เราก็จะลงมาที่ด้านล่าง อ่าตัว Pro โฟร์นั้นตรงตรงชิ้นนี้นะครับแดงดำตรงเนี้ย ก็จะเป็นเฉพาะรุ่นที่จะเป็นมีความแตกต่างก็ท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีๆว่านิสสันนาวาร่าใหม่นั้นอะไรที่แตกต่างกันบ้างแต่ที่สังเกตเห็นก็คือ สีแดงกับสีดำจะแตกต่างจากรุ่นอื่นอ่าเรามาดูกันที่ไฟหน้า ไฟหน้าเขาบอกว่าไฟหน้ารุ่นใหม่ให้ความสว่างมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวรวมทั้งรูปลักษณะของไฟ ที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สี่ดวงนี้มันจะเป็นสไตล์คล้ายๆกับรถซุปเปอร์คาร์ยุโรป ที่นำมาอยู่ใน New Navara ใหม่ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ที่เรียกได้ว่าให้ความสว่างมากขึ้น ถึงดวงจะไม่ใหญ่แต่เขาเรียกว่าไฟแรงกล้ามากเลยทีเดียว เรามาเลื่อยกันที่ด้านข้าง ตัว Pro Four นั้นก็จะมีความแตกต่างตรงที่ซุ้มล้อที่จะเป็นมีขอบสีดำ มีสีแดงตรงตรงชิ้นดำนี้ด้วยอ่านี่คือความแตกต่างของ Pro Four ก็จะมีชุดแต่งเพิ่มมาให้ ล้อก็จะเป็นขอบสิบเจ็ดยางเป็น สองห้าห้าหกห้า สิบเจ็ด นะครับล้อนี้เป็นล้ออัลลอยขอบสิบเจ็ดเป็นอ่าชุดแต่งมาให้ เรียกได้ว่าเราซื้อไปแล้วคุ้มค่ากับราคาเงินที่เราเสียไป อ่ะ มากันที่กระจกมองข้างเป็น สีดำเงาเลยฮะดำเงามีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะนะมีกล้อง รอบทิศทาง เรียกได้ว่าไม่ต้องห่วงเรื่อง การมุมมองด้านข้างขึ้นที่เนินที่ชันที่สูงที่ต่ำลาดเอียงยังไงเราแค่มีปุ่มสัมผัสอยู่ภายในเดี๋ยวเราไปดูภายในกันอีกทีหนึ่ง มือเปิด ก็จะเป็นสีดำเงา อ่า แล้วก็บันไดข้างก็จะมีเป็นบันไดข้างมาให้เรียบร้อยเป็นสีดำเลย เราต่อกันมาที่อ่า ช่วงหลัง ช่วงหลังก็จะเหมือนกันครับมีคิ้วสีดำเป็นแม็กเหมือนเหมือนกันสี่ล้ออัลลอยขอบสิบเจ็ดสี่ล้อ Pro Four นั้น New Navara ใหม่นั้นกระบะหลัง กระบะหลังจะสูงขึ้นกว่าเดิม เรียกว่ากระบะหลังเขาออกแบบมาเพื่อ บรรทุกของได้มากขึ้นแล้วก็รูปทรงที่ ที่ทันสมัยมากขึ้นตัวรถนั้นจะสูงกว่าเดิมรุ่นก่อนอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เท่าเดิมนะครับ New Navara จะสูงมากขึ้นกระบะสูงมากขึ้น เดี๋ยวเรามาต่อกันที่กันชนท้าย กันชนท้ายก็จะเป็นสีดำ ตัดกับสีตัวรถ กันชนท้ายเนี่ยจะเป็น แบบขึ้นลงง่ายสะดวก ก็จะลักษณะการใช้งานก็จะง่ายมากขึ้น ตัวฝาท้ายก็จะเป็น โลโก้ดำสลับกับตัวหนังสือนิสสันสีแดง มีกล้องหลัง ที่สำคัญกระบะรุ่นทั่วๆไปที่ผมยังไม่เห็นหรือยังยังไม่ได้ไม่ยังไม่มีก็คือ ตัวล็อกเปิดฝาท้ายครับ อ่ากระบะบางรุ่นจะไม่มีกุญแจสำหรับล็อกฝาท้ายก็จะเปิดได้ง่าย แต่นิสสันนาวาร่าใหม่นั้นก็มีกุญแจล็อกฝาท้ายแล้วก็ กระบะครับเขาบอกว่า มีความเบามากสำหรับ ท่านสุภาพสตรีที่ต้องการเปิดปิดฝาท้ายกระบะบางท่านอาจจะบอกอุ้ยทำไมหนักไป แต่ว่านิสสันเขาออกมา นิสสันเขาออกแบบมาใหม่ สำหรับฝาท้ายอันนี้ครับที่เป็นจุดจุดเด่นเลย เขาจะมีเขาเรียกได้ว่าฝาท้ายเนี่ย ไปลองยกดูเบามากครับแค่ใช้นิ้วเดียวยกขึ้นฟับเงี้ย เบาสุภาพสตรีเปิดปิดง่ายไม่ต้องใช้แรงแต่บางท่านอาจจะต้องการเอากล้ามนิดนึงยกฝาท้ายเล่นดีกว่าอันนี้ไม่ต้องแล้วครับ อ่า ไฟท้ายครับไฟท้ายก็จะเป็น รูปทรงที่ทันสมัยมากขึ้นอืม เรียกได้ว่านิวนิสสันให้เรามา ครบ ทีเดียวกับการที่เราจะต้องใช้จ่ายซื้อรถหนึ่งคัน เรียกได้ว่านิสสันให้คุ้มค่ากับราคาเงินท่านที่จะต้องจ่ายไป มาดูอีกอย่างหนึ่งครับ นิสสันนั้นจะให้สังเกตระหว่างกระจกประตูหลัง กับกระจกประตูหน้า ความแตกต่างของสีกระจกนั้น ท่านผู้ชมต้องสังเกตครับว่า สีกระจกนั้น ความสว่างจะไม่เท่ากัน ประตูหลังด้านท้ายเขาบอกว่าเป็นสีชา จะทึบมากกว่าประตูหน้า อันนี้ก็เป็นสไตล์ของรถญี่ปุ่น ที่เป็นรถนำเข้ามาก็จะเป็นออกแนวประมาณนี้ ที่กระจกประตูหน้ากับประตูหลังนั้นจะสีไม่เท่ากันนิวนิสสันใหม่นั้นนาวาร่าใหม่เนี่ยเขามีการปรับปรุงช่วงล่างเรื่องของ โช้ค ที่เขาบอกว่าปรับปรุงมาใหม่เพื่อให้นุ่มนวลมากขึ้นลดแรงสั่นสะเทือนได้มากขึ้น แรงสั่นสะเทือนนั้นจะไม่ไม่ขึ้นไปที่พวงมาลัยอ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่นิสสันเขาพัฒนาขึ้นมาครับเราก็มาดูกันว่าเครื่อง สองพันสามร้อย ซีซี นาวาร่าใหม่นั้นเขาบอกว่าเครื่องยนต์ twin turbo หน้าตาเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ ใครสังเกตออกว่าอันไหนเทอร์โบลูกหน้าลูกหลัง เครื่องเทอร์โบนั้นหลายๆท่านอาจจะงงๆว่า twin turbo เป็นยังไง ถ้าอยากทราบว่าหน้าตาเป็นยังไงแนะนำเลยครับ เข้าไปที่โชว์รูมนิสสัน ไปขอชมมาเลยครับว่า อยากจะรู้ว่านิสสันใหม่นั้นเป็นยังไง แวะที่โชว์รูมนิสสันเลยครับ จะได้ความรู้ ที่เยอะมากขึ้นได้รายละเอียดที่มากขึ้น ที่แน่ๆเราจะได้สัมผัสกับ New นิสสันนาวาร่าใหม่ตัวจริงๆที่โชว์รูมเลย มาฟังผมอย่างเดียวนั้นอาจจะจินตนาการได้ไม่เต็มที่แต่ที่แน่ๆเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบ เขาบอกว่าแรงม้า เยอะมาก เราดูภายนอกกันเสร็จแล้วดูภายในกันหรือเปล่า หลังจากชมภายนอกแล้ว ผมจะพาท่านไปดูภายในกันแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ ท่านจะต้องไปชมกับผมในสัปดาห์หน้า